มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์จัดการแข่งขันแรลลี่เฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษามหาราชา ซึ่งครั้งนี้จะไปที่จังหวัดนครนายก งานนี้ได้รับเกียรติจากท่านอธิการบดีร่วมเปิดงานอีกด้วย เราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานก่อนเริ่มการแข่งขันกันค่ะ
ผมขอขอบคุณคณะบริหารธุรกิจที่จัดงานครั้งนี้ขึ้นนะครับ เพราะงานอย่างนี้ไม่ได้จัดขึ้นง่ายๆต้องมีรถร่วมถึง 77 คัน มองไปสุดสายตาโน่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่ง
การแข่งขันแรลลี่นั้นมีศิษย์เก่าอย่างออฟสุพนัทเข้าร่วมการแข่งขันแรลลี่ครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
เป็น TC 2แล้วครับ
อ๋อ TC1 เมื่อกี้เป็นอะไร
TC 1 เมื่อกี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ครับผมซึ่งไม่มีอะไรมากยังไม่ตื่นเต้น
ยังไม่ตื่นเต้น
ตอนนี้ที่เร้าใจมากเพราะว่า TC 1เนี่ย ผมแบบ รีบมามากแต่ว่าถึงก่อนเวลาไง
ถึงเอาเวลา
พอมา TC 2เลยคิดว่าไม่ต้องรีบหรอก
ไม่ต้อง
ออกมาเป็นคันที่ 70 กว่าถึง 80 ฮะ
C1 ได้เข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์หรือเปล่า
ไม่ได้เข้าฮะ
ไม่ได้เข้าช่วยไปหยิบคำถามมาหน่อยครับ
ฮะ
ช่วยหยิบเอาใบที่ได้มานิดนึง
TC 2ใช่ไหมฮะ
แบ่งเป็นกี่ชั้น
อืม ตายแล้วตายแล้วยัง
กี่ชั้น
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกลับไปดู
คง
<laughs> เดี๋ยวกลับไปดูใหม่
โอ้ยโอเค
อ๋อพิพิธภัณฑ์ล้วนๆเลยนะ
อ๋อโอเคโอเคแต่พอรู้อยู่บ้างครับเคยไปเที่ยวพี่ชายก็เคยไปเที่ยว
อ๋อ
ผมเคยไปเที่ยวมาอะไร
ตอนเด็กๆจำได้จำได้
ยังพอจำได้อยู่
อาจจะมีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ
โอเค
โธ่เอ้ย
งานนี้เป็นการแข่งขันแรลลี่การกุศลจากกรุงเทพไปจังหวัดนครนายก ซึ่งระหว่างทางผู้เข้าแข่งขันจะต้องทำกิจกรรมตาม RC ที่ได้รับค่ะ
ส่งค่ะ
คันเท่าไหร่คะ
คันที่68
หา RC ครบหรือเปล่า
ครบทุกด่านเลย
จำได้ไหม RC ตัวแรกอะไร
Y
วายตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย O ถูกปะ
มีมั่วปะ
ถูกสิ ชัวร์มั่นใจ
TC3
ได้เข้าไปดูหรือในพิพิธภัณฑ์หรือเปล่า
ไม่ได้เข้าค่ะ
ไม่ได้เข้าเลย
พิพิธภัณฑ์เข้า
เนี่ย
มาไม่ทันน่ะ
พิพิธภัณฑ์อันนี้ป่ะ
เอาเข้าไปแล้ว
เข้าสิ
อ๋อเข้ามา
เอาเข้าไปแต่ว่าไม่ได้เข้าไปข้างในดู
เข้าไปข้างในดู
ที่เสียเงินคุณเสียเหรอ
ไม่เสียไม่ได้เสียแต่ดูของ
อย่างนี้จะตอบได้ไหมครับนี่คำถามข้างในทั้งนั้นเลย
เหรอไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
มั่ว
ตอบไม่ได้ก็ไม่
โอเค
เหนื่อย
แอบล่อของคันอื่นหรือเปล่า
ไม่ได้ล่อใครเลยค่ะ สู้ตายค่ะขอบคุณนะคะ
สีแดงที่เสาปูนครับ
สีแดงที่เสาปูนแล้วอะไรอีก
โอ้โหอ่านไม่ออกตัวอะไรครับเนี่ยมันอ่านไม่ออกครับตัวอะไรเนี่ย
จากผู้เข้าแข่งขันต้องทำกิจกรรมตาม RC ที่กำหนดแล้วก็ได้มีการแวะพักตามสถานที่ท่องเที่ยวระหว่างทางอีกด้วยค่ะ นอกจากงานนี้จะเป็นการแข่งขันแรลลี่การกุศลแล้ว ผู้เข้าแข่งขันยังได้ทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมอีกด้วย ไปถามความรู้สึกของผู้เข้าร่วมกันนิดนึงค่ะ
ตอนนี้กำลังเข้าเส้นชัยใกล้เข้าเส้นชัยจะชนะฮะที่หนึ่ง <laughs> กล้าพูดนะอาจารย์ก็ตอนนี้กำลังปลูกป่าฮะกำลังรอปลูกป่าต้นไม้ตอนนี้มันก็ลดน้อยลงแล้วก็ปลูกช่วยกันปลูกก็น่าจะ ดี
RC ครบไหมครับ
RC ก็ไม่ครบครับ
ไม่ครบเอาแล้วทำยังไงอ่ะช่องที่หายไป
อ๋อลอกเอา
ชัดเจน
<laughs> ชัดเจน
หลังจากเสร็จภารกิจตามฐานต่างๆแล้ว ก็ได้เวลาพักผ่อนค่ะ แต่จะไปที่ไหนกันบ้างนั้นไปดูกันต่อเลยค่ะ
โอ้โหทั้งสนุกทั้ง <laughs> เครียดทุกอย่าง <laughs> สนุกเริ่มต้นแล้วก็พอหา RC เริ่มหาไม่เจอเริ่มโอ้โห กดดันแล้ว <laughs> พอสำเร็จสุดท้าย โอ้โล่งอก
สำหรับช่วงเย็นเป็นการประกาศผลผู้ชนะและได้รับรางวัลค่ะ ซึ่งรางวัลก็มีประเภท VIP ประเภทท่องเที่ยวทั่วไป ประเภทรถสวยงาม และรางวัลขวัญใจแรลลี่ค่ะ แต่ใครจะได้รับรางวัลบ้างนั้นไปดูกันต่อเลยค่ะ
ได้รางวัลประธานจากองค์สมสวรีค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ หลายๆคนบอกว่าปกติพ่อกับแม่มากันสองคนแล้วจะได้ถ้วยครั้งนี้หนูมาด้วยแล้วได้ก็เลยดีใจมากเลยค่ะ
รางวัลนี้นะคะคือเป็นรางวัลที่สุดยอดที่สุดของ โทษนะคะเป็นรางวัลที่สุดยอดที่สุดนะคะของการ แข่งแรลลี่ครั้งนี้นะคะก็คือบูบี้ค่ะคือเป็นรองบวยนะคะ ถ้าบวยเนี่ยจริงๆถ้าบวยเนี่ยไม่ได้นะคะต้องดีใจมากๆเลยค่ะ
งานนี้นอกจากผู้เข้าแข่งขันจะได้รับรางวัลกลับบ้านไปแล้ว ยังได้ทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมอีกด้วย เอาเป็นว่าไปปิดท้ายกับมินิคอนเสิร์ตน่ารักๆของออฟสุพนัทกันค่ะ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่า หากเธอหัวใจยังว่าง จะคอยขัดถู ห้องใจไม่ให้ดำด่างหนักเบาฉันเอาทุกอย่างแล้วแต่เธอสั่งมา หากแม้ สมหวัง เหมือนดังใจคิด ตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน มอบใจ มั่นคง ซื่อตรงต่อกัน รักวันเติมวันเท่านั้นเป็นพอ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ ยน้อ คนบ้านเฮา
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆ ของเพื่อนๆ จากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ที่จัดการแข่งขันแรลลี่การกุศลในครั้งนี้ค่ะ
สรุปงานวันนี้แล้วผมก็ ต้องพูดได้คำเดียวนะครับ ว่าจริงๆ ผมซาบซึ้งใน ความกรุณาของทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ พวกเราจะต้องจดจำไปกันเสมอก็คือความสามัคคีนะครับ และความมีใจเป็นกุศลของพวกท่าน ผมขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับผม
แทบไม่เชื่อสายตาครับ ได้อันดับที่ค่อนข้างดี อยู่อันดับต้นๆเลยครับ ที่8ที่8 ที่ 18 ครับ คือผมจะมั่นใจเรื่องของการเข้าตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่นับคะแนนที่เสียไปแบบตอบคำถามผิดอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนั้นจะเสียเยอะมาก
ได้2ถ้วยดีใจมากเลยครับ รู้สึกตื้นตันใจครับ แบบว่า ดีใจครับทำเพื่อพ่อเพื่อแม่เลยครับเนี่ย2ถ้วยนี้จะ ขอเก็บไว้ที่บ้านนะครับคือไม่เคยได้มาก่อนเลย ถ้วยน้ำจิ้มกับถ้วยน้ำหนมหวานขอบคุณมากครับบ๊ายบาย